เมื่อวันอาทิตย์ที่ ห้า มิถุนายนที่ผ่านมา ธุดงคสถานพิษณุโลก อำเภอวังทอง จังหวัดพิษณุโลก ได้จัดพิธีบูชาข้าวพระต้นเดือนมิถุนายน โดยมีคณะกัลยาณมิตรจังหวัดพิษณุโลก มาร่วมพิธีบูชาข้าวพระ เพื่อสั่งสมบุญใหญ่ อันเป็นเสบียงบุญในการสร้างบารมีค่ะ และได้รับความเมตตาจากพระอาจารย์ยอ สุทธจิตโต ประธานสงฆ์ธุดงคสถานพิษณุโลก เป็นประธานสงฆ์โดยทุกท่านนะคะได้ร่วมกันปฏิบัติธรรม กลั่นใจให้มีความสะอาดบริสุทธิ์ผ่องใส ก่อนที่จะประกอบพิธีบูชาข้าวพระ พร้อมกับลูกพระธรรมทั่วโลกผ่านระบบซูมค่ะ จากนั้นคณะเจ้าภาพได้ร่วมกันกล่าวคำถวายปัจจัยไทยธรรม กล่าวคำถวายคิลานเภสัช กล่าวคำถวายกองบุญยานพาหนะ กล่าวคำถวายกองบุญค่าไฟฟ้า กล่าวคำถวายภัตตาหาร และกล่าวคำถวายและกล่าวคำอธิษฐานจิตค่ะ พร้อมกันนี้คณะเจ้าภาพก็ได้ร่วมถวายปัจจัยไทยธรรม กรวดน้ำอุทิศส่วนกุศล และรับพรพระด้วยความปลื้มปิติ นอกจากนี้นะคะทุกท่านตั้งใจมาร่วมพิธีบูชาข้าวพระ ก็ยังได้จัดเตรียมภัตตาหารหวานข้าวอันประณีตมาร่วมประกอบพิธี เพื่อน้อมถวายเป็นพุทธบูชา ซึ่งพิธีบูชาข้าวพระก็นับเป็นบุญใหญ่นะคะที่เหล่ากัลยาณมิตรจังหวัดพิษณุโลกค่ะ ต่างให้ความสำคัญที่จะมาร่วมงานบุญ พร้อมทั้งชักชวนบุคคลอันเป็นที่รัก บุคคลในครอบครัวมาร่วมสั่งสมบุญด้วยความเบิกบานใจค่ะ ก็ต้องขอกราบอนุโมทนาบุญนะคะ กับยอดกัลยาณมิตรทุกๆท่านค่ะ ที่ธุดงคสถานพิษณุโลก อำเภอวังทอง จังหวัดพิษณุโลกค่ะ ที่ได้จัดพิธีบูชาข้าวพระในเดือนมิถุนายนค่ะ สาธุ